สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมพระราชนิเวศมฤคทายวัน หรือมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษเก๋ๆว่า Love and Hope Palace และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งสามารถเที่ยวภายในหนึ่งวัน เดี๋ยวเราไปชมข้อมูลที่น่าสนใจกันเลยครับ พระราชนิเวศมฤคทายวันตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายพระรามหก ประกอบด้วยหมู่พระที่นั่งใหญ่ปลูกเรียงรายตามแนวชายหาด สร้างขึ้นด้วยไม้สักทองทั้งหลัง จุดเด่นคือตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของพันไม้ร่มรื่น และหาดทรายขาวสะอาดผสานเสียงเกลียวคลื่นดังกระทบฝั่งอยู่เป็นระยะระยะนับเป็นบรรยากาศที่สงบและร่มรื่นดุดังแต่กาลก่อน รูปแบบสถาปัตยกรรมพระราชนิเวศมฤคทายวัน มีใต้ถุนที่โปร่งโล่งเปิดรับลมทะเลที่พัดเข้าสู่หมู่พระที่นั่งให้ความเย็นสบายตลอดวัน หลังคาทรงปั้นหยาซึ่งกันแดดและฝนได้ดี กระเบื้องมุงหลังคาทำด้วยซีเมนต์เคลือบสีแดง แนวระเบียงเชื่อมองค์พระที่นั่งทั้งสามอย่างฝรั่งที่เรียกว่าเวอร์เวย์ให้ความสะดวกสบายในการสัญจรไปมาไม่ต้องเดินขึ้นบันไดบ่อยๆ พื้นระเบียงและพระที่นั่งทำด้วยไม้สักลงเงาดูสวยงาม ส่วนของเพดานใช้ไม้ดัดโค้งบรรจุระหว่างช่วงเสาทุกช่วงตลอดแนวระเบียงเพิ่มความอ่อนช้อยให้กับพระราชนิเวศเช่นเดียวกับสถาปัตยกรรมยุโรป ซึ่งจัดจังหวะโค้งของวงกบหน้าต่างตอนบนให้ความอ่อนหวานและยังคงได้รับความนิยมสืบมาจนถึงปัจจุบัน การเข้าชม การเข้าชมพระราชนิเวศมฤคทายวันเปิดให้เข้าชมทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา วันเสาร์ถึงอาทิตย์และวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ค่าเข้าชมชาวไทยและชาวต่างชาติ ผู้ใหญ่ สามสิบ บาท เด็ก สิบห้า บาท สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า การเดินทาง หนึ่ง การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว ใช้เส้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี เข้าสู่พุทธมณฑลสายสี่ ถนนหมายเลข สามสามหนึ่งศูนย์ จากนั้นเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเพื่อเข้าสู่ถนนพุทธสาคร ทางหลวงชนบทสมุทรสงคราม หมายเลข สี่ ศูนย์หนึ่งแปด ใช้สองช่องทางขวาเพื่อไปไปสมุทรสงครามและเพชรบุรี ขับตรงขับตรงตลอดเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สามสิบห้า ขับไปตามถนนแล้วชิดซ้ายเพชรบุรี มุ่งเข้าสู่ชะอำ บนถนนเพชรเกษมผ่านบริเวณสี่แยกชะอำไปถึงกิโลเมตร สองร้อยสิบหก เลี้ยวซ้ายไปไปอีก สาม กิโลเมตร สังเกตป้ายบอกทางขับไปตามป้ายได้เลย ห้าที่พักสุดหรูใกล้พระราชนิเวศมฤคทายวัน หนึ่ง รอยัลเกตชะอำ สอง บอน บี เอ็น บี สาม เอเชียชะอำโฮเทล สี่ เดอะบีชชะอำ ห้า แวนหัวหิน
Fifty, that, that.